สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ดูเส้นสมองกันนะครับ สูงสุดคืนสู่สามัญนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสมองเนี่ย ก็จะถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบกับความเก่งความฉลาด สมองคือคลังของสติปัญญาจินตนาการความคิดความสร้างสรรค์ นะครับ เรียกว่า IQ นั่นแหละ ส่วนเส้นใจจะถูกเรียกไปเปรียบเทียบกับด้านของอารมณ์ก็น่าจะเป็น EQ นะครับ ความเก่งความฉลาดสองอย่างนี้มันต้องตีคู่กันไปนี่คือถ้าพูดถึงในลักษณะของการนำไปปฏิบัติการไปใช้จริงๆ แต่วันนี้เราจะมาดูเฉพาะในส่วนของเส้นสมองนะครับ จะมาพูดในสิ่งที่ผมอยากบอก แต่ผมจะไม่บอกในสิ่งที่ทุกคนอื่นอยากรู้นะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว่ากันว่าสมองที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะของปลายเส้นที่แหลมคมนะครับ อย่างมือตัวอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ ปลายแหลมคมลงโค้งพองามด้วยนะครับ ตัวนี้ ต้นเส้นก็ใหญ่นะ ถือว่าต้นเส้นที่ ใหญ่มีความชัดเจน และจุดที่มันอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากตัวเส้นชีวิตมากนะ มันจะมาอยู่จากส่วนนี้นะ ประมาณตัวนี้ลงมานะครับ อันนี้ดีนะ ตัวลักษณะแบบนี้ถือว่า อยู่ในตำแหน่งที่ว่าไม่ห่างมาก และปลายก็แหลมคมเนี่ย ถ้าปลายมันไม่แหลมคมนะ มันคืออะไร มันก็คือความทื่อ ความซื่อบื้อ การเรียนรู้อะไรที่ว่ามันจะเข้าหัวนะ มันก็เข้าช้าหน่อยนะ ถ้ามันไม่แหลมคมนะ ที่เห็นมาบางคนเนี่ยนะ เรียน ในชั้นประถม คนอื่นเขาเก่ง แต่คนที่ปลายสมองเส้นทื่อๆเนี่ย เขาเรียกว่าปึกแป้นปีกนั่นแหละครับ ปึกแป้นปีกถูกมูล่อประจำตลอดนะ อ่านหนังสือก็ซี่อยู่หันละ ซี่อยู่หันละ ซี่อยู่ตัวเดียวนั่นละ ไปไสก็บ่เป็น เพราะมันอ่านบ่ออก อันนี้คือเส้นสมองมันเข้าหัวยาก บอกอย่างมันก็เข้ายาก ถ้ามันปลายเส้นหนาๆทึบๆ ในช่วงหนึ่งถ้าใครที่มีปลายเส้นสมองที่ว่า มันไม่คมมันไม่แหลมแล้ว พออยู่ต่อมาต่อมา ปีผ่านไปเนี่ย ปลายเส้นสมองกับมีเส้นงอกออกมาต่ออีกทีนึงเนี่ย คนคนนั้นรู้ไหม กลับดันเก่งนะ กลับดันเก่งมีความฉลาดในการทำมาหากิน แม้ว่าเขาจะเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่มันมาฉลาดเอาตอนทำมาหากินเนี่ย สร้างฐานะซื้อที่ซื้อทางได้ทุกวันเนี่ยมีนะครับ เห็นมาแล้ว คือจุดที่อยากจะบอกนี่คืออยากให้ดูอย่างนี้นะครับ ดูที่ต้นเส้นก่อนนะ ดูการที่จะดูเส้นสมองมันจะเป็นยังไง มันจะให้รายละเอียดที่ต่างกัน อย่างมือตัวอย่างนี้ก็ถือว่าใครที่มีเส้นสมองที่ห่างจากเส้นชีวิตพองามเล็กน้อยเนี่ยเรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์น่าคบหาด้วยนะ จุดหนึ่งก็คือเป็นคนมีเสน่ห์คนเก่งแล้วล่ะตัวนี้ คือความมั่นใจที่พอดีพองาม แต่ถ้ามันติดกับเส้นชีวิตในส่วนมากจะเห็นในลักษณะของ ที่คนที่มีติดกันกับเส้นชีวิตอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายถือว่าดีถ้ามันไม่มีเกาะนะ แต่ว่าอยากให้ดูแต่ภาพนี้ที่ขีดไว้เขียนไว้ให้ดูนะครับ จุดที่มันต้นเส้นถ้ามันเส้นสมองมันมางอกอยู่ข้างในอาณาเขตของเส้นชีวิตนะ ก็คือเส้นตัวไหนเนี่ยไอ้เส้นสีส้มเนี่ยนะเป็นลักษณะเหมือนอย่างเส้นสีส้มที่ลากออกมาจุดมันจะอยู่ใต้เส้นชีวิตสักหน่อยหนึ่งนะครับ คือต้นเส้นอย่างนี้เรียกว่าชีวิตอันนี้มันเป็นลักษณะของการต่อสู้ การดิ้นรนความลำบากมาก นะมากกว่า เส้นที่ว่ามันอยู่ในลักษณะติดกันกับเส้นชีวิตปกติธรรมดา มันอยู่ใน ช่องหวาดระแวงหรือเนินดุดันเนี่ยมันจะมีลักษณะอารมณ์แบบนี้ละ ติดเข้าไปด้วยระแวงอะไรกับชีวิตของตัวเองได้ง่าย นะต้องการความสำเร็จมุ่งมั่นมันก็เลยลำบาก บางคนนะ อาจจะสร้างภาพจินตนาการขึ้นมาให้กับตัวเอง เยอะเมื่อกลัวลำบากมันก็เลยดิ้นรนสูงชีวิตมันก็เลยต้องต่อสู้มาก นะครับถ้ามันมาอยู่ในเนิน ใต้ข้างในเส้นชีวิตนี่ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยล่ะแต่ลำบากในตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกเดินบางคนเลือกเดินไปลำบากที่ไหน ที่ต่างประเทศกลับไปได้ดิบได้ดีที่ต่างประเทศก็มีอย่างที่เส้นสีเขียวก็คือมือเส้นตัวอย่างมือนี่แหละไอ้เส้นสีเขียวนะ ส่วนเส้นสีเหลืองนี่จะเห็นบ่อยมากเหมือนกัน ในลักษณะที่มันยกเข้ามาในเนินพฤหัสถ้ายกสูงยกมาก มันก็คือจะได้ความหมายของพฤหัส พฤหัสเป็นทั้งเหตุทั้งผลทั้งอารมณ์ความทิฏฐิ ทิฏฐิกลัวก็คือพฤหัสนะ ตัวนี้ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเรียกว่าดื้อ หัวดื้อหัวรั้นนะ แต่ผมจะไม่เขาเรียกว่าดื้อเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในสไตล์เป็นของตัวเอง นะครับคนที่มีลักษณะของเส้นที่มันยกห่างเนี่ยข้อดีนะมันจะมีความเป็นผู้นำ รู้จักคิด รู้จักการทำมาหากินไม่ชอบให้ใครมาพูดมาบอกมาสอนมาย้ำมากจนเกินไปคิดได้เดี๋ยวทำเอง ถ้าใครที่มีลักษณะของเส้นที่มันยกเข้า เนินพฤหัส ถ้าปลายมันแหลมคมนะต้องปลายแหลมคมแล้วต้องโค้งลงสวยเลยนะมันจะเป็นลักษณะของอารมณ์อยากดีอยากได้นะมันจะสูง สร้างฐานะของตัวเองไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้มาก แต่ถ้าเกิดว่าเส้นยกสูงแล้วไปทื่อๆนะมันก็ดื้อแบบรั้นไม่ฟังใคร นะมันต้องดูที่ต้นเส้นและปลายเส้นต้นน้ำปลายน้ำให้ดี นะครับนี่ยังไม่รวมไปถึงว่าจะมีเกาะมีแกะอะไรเข้ามาอีกนะ ให้ดูที่ต้นกำเนิดของมันมาก่อน ถ้าปลายของต้นเส้นสมองมันมีเส้นแตกฉีกย่อยออกมาอีกเนี่ย มันก็คือเป็นคนที่ว่ามีความคิดที่ไม่หยุดนิ่ง อยากจะทำนั่นทำนี่หาสิ่งมาอะไรคิดมาทำอยู่เสมอ บางทีบางครั้งหาเยอะหามากก็หาเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองไปก็มี นะไอตัวที่มันแตกแยกออกมาเป็นสองงามนะครับสำหรับคนที่มีเส้นสมองต้นเส้นแล้วมันแตกเป็นง่ามเป็นฉีกออกมาหลายเส้นนั่นแหละนะมันเลยเป็นลักษณะ หาทั้งเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองเพราะว่าอะไรมันอยู่เฉยๆไม่เป็น มันต้องหาอะไรทำนะต้องหาอะไรคิดอะไรทำไม่งั้นประสาทมันจะกินถ้าไม่ได้ทำงานนะครับถ้ายกสูงห่างมากนะมีตัดถ้าปลายลงมาโค้งมันเนินชันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ บางคนก็มีเซนส์มีอะไรติดตัวมาด้วยเหมือนกันนะถ้าตัวที่มันยกเข้าเนี่ยมีพรสวรรค์บางอย่างอยู่ในตัวเหมือนกัน ถ้าต้นเส้นมันเข้าถึงเนินพฤหัสมันไม่ได้มีข้อเสียแต่ทีเดียว ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนินหรือเส้นมันย่อมมีสองด้านควบคู่กันเสมอ นะครับ มันไม่มีว่าดื้อหัวรั้นอย่างเดียวนะมันมีลักษณะเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนะที่เห็นมาจะเป็นลักษณะแบบนั้นไอ้ที่ดื้อรั้นหัวแข็งนะก็ต้องไปดูที่ลักษณะมือด้วยอารมณ์ของเส้นใจด้วยส่วนอื่นๆต้องมาประกอบกันด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เรามาพูดแค่ว่า จุดเริ่มต้นกันให้ดูก่อนแล้วก็ปลายทางของมันก่อนนะ